ซีดีธรรมบัญญายชุดจากจิตวิทยาสู่จิตภาวนาโดยพระพรมกุณาพรปออประยุตโตวัดยาณเวส,สกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายเพื่อการถ่ายทำวีดิทัศน์สำหรับนิสิตในโครงการ ฝึกปฏิบัติทางจิตตามแนวพุทธศาสตร์ภาควิชาจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่สถานพมนักสงสายใจธรรมเขาสำโรงโดงยางอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาบรรยายเริ่มตั้งแต่วันที่28สิงหาคมพุทธศักราช 2,534ครั้งที่7เรื่องจิตภาวนาโดยเลือกจากกรรมฐาน40ตอนที่สองเจริญพรท่านผู้สนใจเจริญภาวนาทุกท่าน วันนี้อาตมาจะได้พูดต่อไปในหัวข้อว่าด้วยวิธีธรรมจิตภาวนาโดยเลือกจากกรรมฐานสี่สิบเป็นการต่อจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วนี้ได้พูดค้างไว้ในหัวข้อนี้โดยมาจบลงที่เรื่องกรรมฐานสี่สิบซึ่งได้แจกแจงให้ทราบพ,พอสมควรแล้วว่ากรรมฐานสี่สิบนั้น มีอะไรบ้างทีนี้ก็มาถึงตอนที่เราจะมาเลือกกันโดยจะมีหลักเกณฑ์ในการเลือกทีนี้เข้าใจว่าความหมายของกรรมฐานนั้นก็คงจะชัดแล้วขอ,อ่าให้สับสนระหว่างคำว่ากรรมฐานกับอารมณ์ซึ่งในกรณีนี้ก็ใช้แทนกันได้ก็ขอพูดถวนนิดหนึ่งก็คือสิ่งที่เรา นำมาใช้หรือนำมาให้จิตกำหนดเพื่อจะทำให้จิตนั้นแน่วแน่เป็นอันหนึ่งอันเดียวนี้สิ่งนั้นเองถ้าใช้ในความหมายว่าเป็นที่ตั้งของการทำงานภาวนาเราก็เรียกว่าเป็นกรรมฐานถ้าหากว่าใช้ในความหมายว่าเป็นสิ่งที่จิตรับรู้อันนั้นเราก็เรียกว่าเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าอารมณ์หรือเรียกว่ากรรมฐานจะเห็นว่ามีความหมายก็เหมือนกันบางทีก็เรียกซ้อนกันไปเลยว่าอารมณ์กรรมฐานเพราะฉะนั้นถ้าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ขอให้เข้าใจโดยไม่มีความสับสนทีนี้จะพูดถึงข้อสังเกตอีกนิดหนึ่งว่าที่ได้แสดงมาแล้วนี่ก็มีกรรมฐานมากมายทั้งสี่สิบอย่าง ซึ่งเวลาจะปฏิบัตินี่เราก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วทีนี้นอกจากว่าเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแม้แต่ในกรรมฐานอย่างเดียวกันนั้นก็ยังมีวิธีการแล้วก็มีอย่างที่เรียกได้ว่าเทคนิคของพระอาจารย์ในการปฏิบัติต่างกันไปได้อีกอย่างสมมติว่าจะเลือกเอาลมหายใจมากำหนด บางสำนักพระอาจารย์ก็อาจจะให้กำหนดว่าพุทโธบางสำนักก็อาจจะให้นับอะไรต่างๆเหล่านี้วิธีการและเทคน,คนิคนี้อาจจะต่างกันไปอีกเพราะฉะนั้นความแตกต่างหลากหลายก็มีได้มากซึ่งขึ้นต่อเหตุผลต่างๆที่จะมาเคยพูดไปแล้วเช่นความสะดวกแล้วก็ความเหมาะสมกับตัว บุคคลผู้ปฏิบัติซึ่งจะได้พูดต่อไปแล้วก็ความชนานาญของพระอาจารย์เป็นต้นเพราะฉะนั้นความแตกต่างหลากหลายนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าสํานักต่างๆนั้นมีความไม่ตรงกันแตกต่างกันถ้าหากไม่เข้าใจหลักที่ว่ามานี้แล้วก็จะทำให้เกิดการที่ ถึงกับขัดแยง้งหรือว่าถกเถียงกันได้เช่นมีการพูดถึงว่าที่น่นถูกที่นี่ไม่ถูกหรือว่าดีกว่าที่น่นดีกว่าที่นี่ดีกว่าซึ่งถ้าหากว่าเราเข้าใจหลักการว่าการปฏิบัติก็มีหลักการอันเดียวก็คือว่าจะทำอย่างไรให้จิตนั้นได้แน่วแน่ลงเป็นอันหนึ่ง อยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวอยู่กับกรรมฐานอันเดียวอยู่กับอารมณ์อันเดียวทําได้อย่างนี้แล้วก็เป็นเรื่องของสมาธิสําเร็จผลที่ต้องการหลักการก็มีอยู่เท่านี้วิธีการแตกต่างกันได้เทคนิคแตกต่างกันได้เพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจต่อไปนี้ก็จะได้พูดในเรื่องหลักเกณฑ์ในการเลือกกรรมฐาน หลักเกณฑ์นี้ก็ในที่นี้คิดว่าพูดถึงหลักสำคัญสักสองอย่างก็พออย่างที่หนึ่งก็คือเรื่องการเลือกโดยพิจารณากรรมฐานนั้นให้เหมาะกับจริตของบุคคลคือตัวผู้เข้าปฏิบัตินั้นว่ามีจริตอย่างไรได้แก่มีลักษณะนิสัยพื้นจิตใจแบบไหนแล้วก็เลือกกรรมฐานให้เหมาะกับลักษณะนิสัยแบบนั้น นี่เรียกว่าการเลือกโดยพิจารณาให้เหมาะกับจริตและประการที่สองก็คือดูว่ากรรมฐานที่เราเลือกนั้นมีขีดขั้นที่จะให้ผลสำเร็จได้ถึงแค่ไหนเพราะกรรมฐานทั้งสี่สิบอย่างนั้นก็ให้ผลสำเร็จได้ไม่เท่ากันบางอย่างก็ให้ได้สำเร็จผลสมาธิขั้นสูง บางอย่างก็ให้ได้แค่สมาธิขั้นต่ำๆขั้นต้นๆเท่านั้นอันนี้ผู้ที่จะเข้าปฏิบัติทราบไว้ก็เป็นประโยชน์เพื่อจะได้นำมาไปข้อประกอบการพิจารณาในการเลือกกรรมฐานด้วยเอาละทีนี้ก็จะพูดต่อไปในหัวข้อสองหัวข้อนี้